บสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาสมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับสองสานีป่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามสวยๆจักหน่อยเนาะเฮามาบ้านแม่น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ยอันนี้บ้านเพิ่นกาใหญ่เติบได้ประมาณห้าสิบหลังคาเฮือนเนาะแต่ว่าบ้านเฮาน่ะสิบสามหลังคาเฮือนก็สิน้อยกว่าบ้านซุเพิ่นอันนี้เป็นเฮือนแบบเอื้อน้องอัน
แล้วก็อันนี้เพื่อนลูกชายโกกเรา
อันนี้เฮือนลูกชายกกของแม่ใหญ่มิงของแม่ใหญ่ย่าแม่น้องแก้มบุ๋มอันนี้เฮือนเพิ่นเฮือนเพิ่นเพราะว่า
เพื่อนเพิ่นเองแหละพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเพิ่นอยู่กับ
เพื่อนลูกชายโกกแล้วก็เพื่อนเพื่อนลูกกันสะใภ้ใหญ่เพิ่น
เฮือนลูกชายกก ลูกสะใภ้ เพิ่นเอาลูกสะใภ้มาเฮือนพี่น้องเอาลูกสะใภ้กกมาเฮือน
แต่ว่าเพิ่นก็มาอยู่เพื่อน
แต่ว่าแม่น้องกิ๊กแม่น้องแก้มบุ๋มนะเพิ่นบ่ได้เอามาเฮือนดอกแม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นมาสร้างครอบครัว อยู่นำผัวเพิ่นเองเนาะตอนนี้เราก็อันนี้เพื่อนเพิ่นพักอาศัยพี่น้องเอ้ยเพิ่นพักอาศัยอยู่เฮือนหลังนี้เฮากำลังสิพากันขึ้นไปเนาะขึ้นไปถึงเฮือนเพิ่นนี่น้องหนักกับอันแม่น้องกิ๊กกี้เฮากำลังขึ้นไปนี่เฮาก็สิย่างขึ้นไปแล้ว
ยับเข้าไปนั่งใกล้ๆลูกยับเข้าไปยับเข้าไป
อืมใครแน่แหละ
ไปแน่แล้วพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วมันไปมันได้มันย่างได้แล้วมันปากเที่ยงเลย
แม่นปลาเกี้ยงเราได้
อืมนั่นแหละ
เพิ่นว่าลูกเพิ่นปากเกี้ยงว่าซั่น
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
ยินบอก อันนู้นจะวิจัน
ไข้แล้วยังไปฉีดยาอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปไปสิถุงมือเนาะ
ไปฉีดคู่มือ
คนไปให้นะบ่ให้ได้
แปลว่าเจ็บแต่ก็อ้อมคางเขาแล้วก็มาเจ็บเป็นหูแล้วบัด
มิ่ง มิ่งรักษามิ่งมิ่ง
ในในหูบ่ตอนนี้
อือ
อ๋อ
เป็นอะไรน้ำเรื่องน้ำบ่ได้บ่
กินรสย่ายข้าวนะ
ยังไหลคือเก่าไหล
กินรสขนาดนั้นน่ะข้างหูน่ะยังไหลอยู่นะ
อืม
ยังไหลอยู่
ยายคือบ่เอาสำสำลีน่ะอันน่ะไว้
อัดไว้
ยัง
อัดแล้ว
บ่เอาออกว่าขึ้นมา
อืมยังไหลอยู่พี่น้องเอ้ย
จะล่างในมือ
คือ
อืมอืม
ว่าจะบ่ไหล
อืม
มือเนี่ยแบบมันเจ็บจ้อมเขาแล้วมันไหลอยู่หู
มัน
ก็ดีแล้วมันก็สิค่อยคลายไปเรื่อยๆ
มันลงมาเจ็บคือ
มันจะโหลายมือจะ
เออ
หัวมันเนี่ยอย่าแทะเจ็บกับบ่แห้งหัวมันมันจาก
วิจะให้คิดเนี่ย
เดี๋ยวหาสิถาม
เบาเนี่ย มันเจ็บคือ
ไปหาหมอถูกหมอน่ะหมอได้ดีกว่ากัน
อ่า
มันก็บ่จักเลยมันบ่จักที่
ยานั่นกินเบิ่งน่ะซ้ำเก้ากินยาใส่กันอยู่
อืม
เออ
อันนี้เพราะว่าเขาชักแล้วมัน
เออเพิ่นซักเนาะ
ไปซักน้ำหมอที่ไปในเฮือนเพิ่นนั่นแล้ว
เขากินข้าวมันบ่บ่จะหักเลย
เออๆๆ
อืมน่ะข้าวน้ำก็กินได้นะ
ว่ามันก็บ่ได้หัก
อืม
บ่แบบว่าเราไปหมอในไสเขาก็บ่ได้ฉีดยาให้หั้นนะ
เออบริซักยาซัก
แม่น
เราก็เลยบ่เซาจักเทื่อเห็นบ่
เธอเดียวแต่อยู่สวรรค์ถูก
แม่น
ซักไข่เธอหนึ่งอยู่สวรรค์ถูก
เออๆๆ
มามันกระตุ้ด
โอ
ตุ๊ดแล้วมากิน้ยามันหลังลงอีก
อืม
ซักคือเดียวน่ะซักก็มาซักอยู่พี่
แม่น้องนกเคียนนี่แล้ว
ไปซักอยู่หมออยู่ที่ว่าเพิ่นอยู่ในเรือนหั้นเด้
ทานหมอหมันทานหมอหมันอยู่น้องนกเคียนพี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นอยู่ในเรือนเพิ่นน่ะ
แม่น
ไปแล้วเพิ่น
ของเพิ่นเพิ่นเก่งเนาะ
สงสัยเพิ่นซักยาแบบว่าฆ่าเชื้อฆ่าหยังให้เนาะ
เพิ่นก็เป็นด็อกเตอร์ได้พี่น้องเอ้ยผู้เฮาพาไปซักนะ
บ่แม่นว่าสิไปสวยอยู่นั่นอยู่นี่บ่ได้บ่แม่นว่า
ตั้งเพิ่นเฮียนเองได้
บ่แม่นว่ามาอ้างอิงว่าเออมาอ้างอิงว่าเป็นหมอเป็นแพทย์จังซั่นจังซี่บ่เพิ่นเรียนจบคักแน่มีใบหยังคักแน่
แม่น
โอ้ยเพิ่นไปเรียนตั้งแต่เรายังน้อยพู้น
แม่นเ
แม่น
กินข้าวมันก็บ่ได้หักเลย
พิ่นปัวไผกะเซา นี่บ่
อ่า
บ่ไผเป็นหยังก็ไปหาเพิ่น
นี่ สังเกตยายเนี่ยที่ว่านอนติดสาติดหมอน
เจ็บโอยโอย
ลูกย่างแล้วหาเลาะตามเดินตามหยังเฮือนพี่น้องไปเบิดแล้ว
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นเบาแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ไข้แล้วดีขึ้นแล้ว
บ้านก็ไปเรียนน้ำมูอยู่พุ่น
ก็ขอให้เพิ่นหายเซาไวๆเนาะยาย
นี่ ไปได้เมื่อวานนี่ก็ไปเล่นน้ำหมูบ่
เออ ไปเรียนน้ำมูอยู่พุ่น
โอ้ขอให้เซาไวๆ
โอ้ ไปน่ะ
ว่าใครบ่ได้ใครเนี่ยใคร
ว่าแต่ไปซักยากับไข้โลด
อืม
อีหลีไม่คิด
แบบว่าเพิ่นไปซักคุมื้อบ่มื้อนี้ก็ไปแม่นบ่
ไปและตอนแรงจะพาไป
เออ
เบิดเทอละสี่ห้าร้อยเทอละห้าหกร้อย
แม่น
อื
ของยาเข็มหนึ่งมันก็แพงเนาะ
ม
เบิดเทื่อละห้าร้อยปลายหกร้อยเพิ่นแหละ
ทั้ง
อืม
อื
อันลูกชายเพิ่นโทรมาเท่านั้นเท่านั้นนั่น
ม
เท่าไรก็ให้ชักเงินอยู่นำเฮาเงินเฮาเมื่อเฮาจะใช้เงินน่ะ
อ
ฝากืมาโลด
กะซ่าถูกแหละเนาะ
ม อือๆๆ
คุณมึง
อืมเพราะว่าแม่นะกิ๊บกับเบิดงัวไปตัวหนึ่งแล้วคาย
กินโลด
แม่น
กินโลดกูเปียก
งัวน่ะพี่น้อง
ขายงัวอยู่บ้านนาการพู้นเนาะ
เอ้ย
แม่น
ฉันบ่มีเงินผลสุดท้ายไผก็ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มนี่มีเงินที่จริงบ่ได้มีพี่น้องเอ้ย
แม่น
หักบ่ให้
เบิดแล้ว
ยินบ่หักบ่ให้
เป็นขายงัวมาปัวหญ้า
มีหักบ่ให้
จักสำได้แหละ
แม่นบ่
อืม
เป็นขาย
แม่น
มีเหลือหักบ่ให้
งัวมาปัวหญ้าจักสำได้
แม่นงัวงัวแม่ใหญ่เลาน่ะแม่ดำน่ะขายแล้วได้
แล้วขาย
ขายแล้ว
ที่เราที่เราเอาเมือน่ะขายแล้วได้
อะไรที่ว่าพาจะไปหามุงหาหมอน่ะก็คือเงินขายงัวได้
ซื้อนั่นซื้อนี่จบจ่าย
แล้วก็เงินเอฟซีเพิ่นให้นำแน่นี่แล้ว
แม่น
แม่น
ขายให้คน
พอไปสวรรค์ก็แพงได้เนาะ
ขายแล้วแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะขายแต่เฮิงแล้วงัวนั่น
ยังงัวสองตัว
ขายหว่างเกี่ยว
ระยะ
ตะ
ข้าว
นะเฮ้ย
มันบ่มีเงินบักตาแต่ทำงานผู้
คันนี้
อ
เดียว
ยังสืองโตตะเปียกยังงัว
ม พุ่นลูกชายเพิ่นเพิ่นว่าลูกชายเพิ่นอยู่กรุงเทพทำงานผู้เดียวว่าซั่น เพิ่นก็มีลูกน้อยแม่นบ่
มีลูกน้อย
มีลูกน้อยบ่ยาย
บ่กุ้มฮอดกิน
มีลูกน้อย
โอ้เพิ่นอยู่ลูกเพิ่นน่ะมีมีก็แท้จริงพี่น้องเอ้ยแต่ละคนก็กุ้มไผกุ้มมันนั่นนี่นะ
แม่น ครอบครัวไผมันอยู่แล้ว
กุ้มแต่ว่าครอบครัวไผมันแบบว่าบ่ได้ถือว่า
ครอบครัวไปบ้านเขาก็บ่ได้กุ้มชอบนะ
บ่ได้กุ้มส่ำนะยายว่ะ
แม่น
บ่ได้กุ้มได้พี่น้อง
เออ อันผู้อยู่บ้านนี่นั่น
ลูกเลาน่ะมีสองคนอยู่ก็จริง
พอได้กินได้เล็กน้อยผู้อยู่พุ่นนั่น
โอ
ปี้แรกวางแล้วจน
ใครแน่แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นได้ช่วยเหลือเพิ่นก็ ใกล้แล้วแหละใกล้สิเซาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่ว่า แบบว่าเมตตาสงสารเพิ่นก็คือสิได้บุญกุศลหลายเนาะแต่กี้เพิ่นนอนไห้นอนร้องอยู่
แม่นเพิ่นก็เศร้า เพิ่นดีขึ้นแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวนี้บ่ได้นอนไห้นอนห้องบ่
โอ้ยแต่เพิ่นสิได้บุญหลายๆยังวะ
บ่เจ็บในดอง
น่ะ
ทางนั้นบ่รับ
ซอยคนที่ว่าสิตาย
บ่รับก็จำเพิ่นได้กินข้าว
เนาะยายตะกี้นั่นเจ้าก็เป็นแบบว่าจะบ่ได้อยู่ได้นอนเนาะ
แม่บอก
บ่ได้นอน
แต่ เอฟ ซี เพิ่นสิได้บุญหลายๆหยังว่าซอยคนที่ว่าใกล้ แบบว่าเจ็บปวดแฮงว่ากลายเป็นมาเป็นเซาหั้นน่ะ
จน จนสั่งลูกพุ่นแล
ก็ขอขอบคุณ
คนสั่งลูกสั่งหลานเนาะ
เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่คอยว่า
หลานกาเที่ยวมาทำเจ้าสิสั่งยังไม่ใหญ่เอ้ย
หลาน <laughs> อ่ะ
กูบ่สั่งดอกร้อย
ที่ว่า
อีทินี่อีที่ไงนะ
คอยให้กำลังใจ และตั้งแต่ต้นจนว่าจบ
อืม
จนว่าเพิ่นสิเซาเนาะเฮาก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อคันบ่มี เอฟ ซี ก็คือสิบ่มีวันนี้เนาะยายเนาะ
ขอขอบคุณหลายๆโดย
ก็คือสินอนเจ็บนอนปวดอยู่เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีเงินเนาะไปหาหมงหาหมอก็ได้
ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะ
แม่นมีมีแต่ เอฟ ซี ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเพิ่นเฮาก็ขอให้เพิ่นเซาไวๆเนาะให้เพิ่นหายเป็นปกติหั้นนะพี่น้อง
เพิ่นกินข้าวได้ก็มีแห้งดอกพี่น้องเอ้ย
กินหลายๆแล้ว
แต่กี้น่ะกินบ่ได้ได้ได้เนาะยายเนาะ
กินบ่ได้
กินข้าวต้ม
กินบ่ได้กินข้าวต้ม
อื
พ่อ
ม
อืม
บาดนี้นะยายนั่นพอกินข้าวได้แล้วเพิ่นสิมีเหือมีแฮงบาดนี้ภูมิต้านทานเพิ่นก็สิดีขึ้นเนาะ
แม่เดินได้ไปสบายแน่แล้ว
เออยายกินโลดข้าวน่ะ
กินข้าวแล้วกินยา
เจ้าอยากกินส่ำใดเจ้าก็กินกินยานำมื้อแลงก็ไปซักยาอีกเพิ่นไปฉีดยาคุมื้อไปหาหมอคุมื้อได้นี่พี่น้อง มื้อละหกร้อยเนาะเพิ่นไปหาหมอน่ะ
แม่น
ทุกมื้อ จนกว่าสิเซาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็ขอให้เพิ่นเซาไวๆอยากให้เพิ่นเพิ่นหายเป็นปกติ
มันจะกล้าไปง่ายเลย มันคือมาแทน นี่กลางป่านี่เนาะชาวที่
นะ
เอาน้ำเฮ้ยน้ำน้ำให้ยาย
ที่
แน่
โอ้
จอกจอก
แม่นสิได้ต้มน้ำแล้วลืม
บ่ล่างจอก
ลืมต้มน้ำแม่นบ่
ล่างล่างไปล่าง
บอกบอก
ต้มน้ำยังเฮ้ย
ต้มน้ำมากใหม่นะ
เออเออเออกินยาต่อพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วปิดแน่ข้าวนะยายเอ้ย
ไม่ได้ยินนะ
อืมแม่เพิ่นก็อายุร้อยร้อยอันร้อยปลายปีบ่ยาย
ว่าจังสิข้านว่า
กว่าย่านกว่านั่นบ่จัก
น่า
ลงมาที่
จนว่าลงที่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้น่ะเพิ่นกลายเป็นเด็กน้อยเนาะยายเนาะเฒ่าไปหลายแล้วกลายเป็นเด็กน้อยได้พี่น้องเอ้ย
ที่โลกในบริยานตกบริยานยังเลยมีแต่ให้เล่น่อย่างเดียว
บ ตบมืออย่างเดียว
นี่อย่างเดียว
ตบมือเลย
<laughs> ม่วนบ่ยาย
ต้อง
ม่วน
เรียนเพลงเนี่ยบ่ได้เต้นเนาะ
โอ้ยถ้าบุญกว่าเดือนสามนี่
เนาะ
โอ้ยถ้าเบิ่งก็เดือนสามว่าซั่นพี่น้องเฮาสิ
ให้ดีมีแฮง
เขาสิมาถ่ายให้เบิ่ง
มาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเด้อ
อย่าลืม เอฟ ซี เพิ่นเด้อเต้นให้เพิ่นเบิ่งแล้วเด้อ
โอ้ยเทื่อได้รางวัลเนาะ
อ๋อเตอจากให้เพลงขึ้นอยู่ว่าจักนี่
เออ
เทื่อได้รางวัลไหน
เรื่องไอ้เขาเปิดเทเปิดเจออยู่ที่นี่
รางวัลปลอบใจแหละ
หยุดบ่อะไรอยู่
นานเห็นบ่เฮ็
ว่านเห็นบ่
เรือน
ดขึ้นตั้ง
พระเจ้าเปิดเพลงเปิด
เด้ยายมัน
ป้าพี่น้องกินเทื่อละจักเม็ดนะยาย
เทื่อละหาเม็ด
เวลาหาเม็ด
ป้าแต่ยายกินน้ำสิหลายๆนี่เด้อ
ไหลลง
อืม
น้ำต้มบ่แม่สิ
แม่ น้ำต้มน้ำต้มให้แม่ต้ม
สิเมื่อต้มมามาใหม่อีก
น้ำต้มใส่ยังก่อนแม่
จะพอกินหลาย
นมน้ำน้ำต้มดีกระเพาะ
ยายังบ่หมดในปากในมือมือหมดระบบ
เออฝนแม่เพิ่นก็ได้
ครับ
เออเตอมีแม่มีแม่คอยคอยเบิ่ง
ต้องคอยคุมคุมงานตลอด
อ้าวแต่ว่าฉีดหน้ามันกันฉีดไปเลย
ฮะ
<laughs> <laughs> เออแม่ก็เสียงหัวแม่เพิ่นก็ได้
อย่ามัน
เนี่ยมัน
หัวแอกๆว่าซะ
แรงเศร้าเนาะยาย
เออเก็บไว้บัดนี้ยามแมงวันตอมปลาน่ะ
ปลากระปลากระติกกันแหละเอามา
แม่น้องแก้มบุ๋มไปเก็บไว้ไป
ปลากระติกเอามา
มาให้กินปลาที่ดก
ผ่านเห็นบอกยังกินอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแต่เก่าเพิ่นไม่ได้อยากได้
กินปลานี่ดอก หาน้ำล้างมือให้เลาหน่อยเด้อกินแล้วนะ
มากินแล้วก่อน
คือพ่อกินปลาก้างนั่น
เอาออกนี่เด้อก้างน่ะเด้อ
มีลงก่อน
ต่างคาคอได้เนาะ
มัน
แม่น
ยำซะก่อนเด้อ
แม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นก็เบิ่ง
บ่ได้เครื่องแห้งบ่เวลาหยังน่ะ แต่ว่าข้อเพิ่นน่ะลงแล้วตะกี้ไข่กว่านี้
โยบลงตะกี้นะโอโนะ
ใช่ยาย
เป็นอะไรอันนี้ก็นอก
เอ อยาย
ที่
บ่ได้
ตะกี้นั่น
ทุ่ม
บาย ขาดหมอเพิ่นบ่ให้บาย
เป็นบายเป็นลงแล้ว
เอออย่าไปบายไปโต๊ะมาลาย
บ่ แม่นคือกับเพิ่นเว้าหั่นแหละคัน
บายบางวานนี่ลงแล้ว
คันเป็นผีน่ะบ่ให้บายคันบายแล้วมันสิคิดว่าเฮานี่แพง
มันมันตื่น
แพงมันมันแฮ่งใหญ่ออก
มัน เออแล้วมันสิใหญ่ออก
แม่นอยู่
แม่นแข่งเหยียดขาเซยตามสบายก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
น้ำหนักมัน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดโลครึ่ง
มีมีคำซ้ำอยู่บ่
บาทนี้ ยังห้าสิบ
อันนั้นนะคำซ้ำที่งมน่ะเพิ่นพี่น้องก็
น้ำล้างมือ
อือผ้าเช็ดมือเด้ให้ได้ผ้าตะโละน่ะ
น้ำล้าง สิไปเปลี่ยนน้ำก่อนพูน
เออไปหามงหาหมอกับแม่น้องแก้มบุ๋มนี่แล้ว
เป็นคนเบิ่งคนแย่งพี่น้องเอ้ย
เป็นคนเบิ่งคนแยงถือเงินถือคำพี่น้องเอ้ยผู้เพิ่นพาไปหามงหาหมอ
โอ้
แม่น
เพิ่นจัดการทุก
ตอน
แต่เพิ่
อย่างเพราะ
แรงก็
นนั่นแหละ
ว่า เ
สิได้ไปซัก
จัดการทุกอย่าง
พราะว่าสิไปซ่าอันแม่ย่าเพิ่นน่ะบ่ได้ดอก แม่ย่าเพิ่นฮู้ก็บ่ได้ยิน ไปหามงหาหมอเพิ่นก็ตื้อแบบว่าตื้อของความเจ็บความปวดเนาะยาย
ผู้เสียเงินผู้จ่ายเงินกับผู้นี้
จักสิไปไส
แม่น
เสียค่ารถค่าล่างกับผู้นี้
แม่น
แม่น
จ่ายยากับผู้นี้
ผู้นี้เป็น
เพิ่นก็มีแต่ไปนำ
เพิ่นเป็นบริการ
พาพาไปทางไปทางนะ
ต้องพาไปแล้วผู้รู้ผู้จักเนาะอันน่ะเพิ่นบ่รู้บ่จักและหูก็บ่ได้ยินแบบความเจ็บความปวดมันก็ทรมานเนาะ
อือหา
ต้องแล่นหาทุกอย่างแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะ
หายังแม่
น้องมื้อนี้เฮามาเฮาก็มีอั่นเฮามาเป็นสะพานบุญ ให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ให้ยายยับเข้าอีกแล้วก็ผู้นี้ยับเข้ามาเออ
ยายยับเข้าเลยยาย
แล้วเอื้อแล้วเอื้อโนดก็ปิ้นมา อืม
ให้ผู้ใหญ่ใจแบบว่ามาเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น เพิ่นผากมาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละเมื่อวานเฮายังลุกบ่ได้ แต่มื้อนี้เฮาลุกได้แล้วไปหาหมอเมื่อวานนี่เด้มานอนเบิดคืน
หมอผู้ เดียวเจ้าเดียวกันนั่นแหละ
แม่นหมอเจ้าเดียวกันกับผู้นี้พาไปนี่พี่น้องเพิ่นฉีดยาให้แล้วก็ให้ยามากินเมื่อวานนี่
ฉีด
เมื่อคืนนี่ก็ยังเจ็บยังปวดอยู่ตื่นเช้ามาแล้วสิเบาๆหัวจักหน่อยเนาะเราก็เลยมา ก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่น เพิ่นฝากเงินมา สามพัน สามพันบาท เฮาก็หักนั่นหักนี่ก็ยังเหลืออยู่ เหลือค่าหักก็ประมาณ
สาม
พันปลาย เฮาก็เลยใส่น้ำมันนำ
แม่น
พันปลายกับประมาณพันหนึ่งร้อยสองร้อยนี่แหละ
โอ้ยบ่ได้หาหาเงินใช้น้ำมันน่ะ
เฮาก็ใส่น้ำมันแล้วก็ เฮาก็เลย ย่างกับหัวเฮาก็เลยแปลงจักหน่อยเผื่อมาฮอดนี่พี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยสิ มามอบเงินให้เพิ่น
แต่
จำนวนอยู่ สามพันบาท เนาะ
สามพันบาทแต่ว่าค่าแป้งรถแป้งล่างใส่น้ำมันกับน้ำมันตัวเองพี่น้องเอ้ยรถอันอันเงินตัวเองเงินเจ้าของ
ค่าหักนำได้เด้ สามพันสองร้อยเนาะ
เออ
เฮาก็หักค่าธรรมเนียมแน่แล้วก็ใส่น้ำมันแน่เนาะ
แม
เพื่อมาบ้านเพิ่นก็บ่แม่นว่าใกล้ได้พี่น้องก็ไกล
่
แม่นไกลคือน้อง
เติบเนาะ เฮาก็เลยมามอบเงินให้เพิ่นอยู่
แม่น
สามพันบาท
แม่น
บ่มีปลายเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิให้อัน
แม่น้องแก้มบุ๋มอะไรเป็นคนถือแล้วก็ให้เพิ่นถือนำ
เฮาใส่เพิ่นถืออยู่พันหนึ่งติดโตเพิ่นเพื่อเพิ่นมีกำลังแรงใจเนาะ
แม
เดี๋ยว่
เอา
น
พอได้เงินกิน
ยาย
แต่เป็นผู้จ่ายน่ะก็คือแม่น้องแก้ม
กันก็บ่ถึงกูเพิ่นว่าเนาะ
เออแมน
บุ๋ม
ย่านยันเพิ่นเว้า
อันนี้อันนั้นก็บุ้งก็ถือคือกันเนาะ
โอ้ย
ถือแล้วก็มองมองกล้องพร้อมยาย
แม่น แนมมาแนมมา เออ
จะมองนี่ก็ได้บ่
อวยพรให้เพิ่น
เฮาก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ
อวยพรให้เพิ่น
ขอขอบคุณผู้เมตตาปราณี
เด้ อ
จะได้ต่อไปเนี่ย ขอให้ความสุขกายสบายใจผู้เมตตาปราณีคนป่วย
ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย
เงินรับ คำแก้วพวกพระเจ้าท่านพระเจ้าให้ไรเข้ามาแรงแล้วคิดดูสงสารผู้คนป่วย เนี่ยหาเงินหาคำก็ให้ร่ำให้รวยเด้อจะมีต่อไป ให้ได้ถูกความมาดปรารถนาทุกเจ้าคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนไหวมโนหวัง อันตรายป่วยภัยบ่ให้วนเวียนใกล้เด้อพี่น้องเลยผู้
สาธุ
มีแต่ร่ำแต่รวยเนาะ
เมตตาปราณีคนป่วยจ้า
มีแต่ความร่ำความรวยเลยพี่น้องเอ้ย
เก็บไว้ยาย เฮาก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่เมตตาสงสาร
นี่นี่ถุงเลย
เพิ่นเนาะย่าแม่น้องแก้มบุ๋มขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อ
โดย
ขอให้เพิ่นได้ร้อยเท่าพันเท่าได้เป็นแสนเป็นล้านพุ่นแหละ
ให้ได้หลายๆเนาะ
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อมีแต่ความร่ำรวย ขอให้มีสุข มีความสุขกายสบายใจ หน้าที่การงานราบรื่นไปด้วยดีเด้อขับรถขับร่างก็ขอให้ปลอดภัยไปด้วยดีเนาะ
แม่น
สา ธุ
เฮาก็ขอให้สุขภาพเข้มแข็งหาเงินหาคำก็ขอให้ได้ให้เฮามาสำเร็จก็ ขอให้ได้ร้อยเท่าพันเท่าขอให้ได้หลายหมื่นหลายล้านหลายแสนเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแรงสาธุ
แม่น
คลิปนี้ก็สิขอลาคลิปแล้วเนาะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ๋ยสบายดี